รวมบรรยากาศเพื่อนอินโดนีเซีย นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยไส้กรอกสปีกไส้กรอกตัวโต
อารุณสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารวมเพื่อนอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็เราต้า ที่เป็นยังไง นี่กรรมการเขา เป็นในผลกาวามูนี่ กูรู้
ยังบ่รู้เลยครับ ยังบ่รู้เลย
นะครับกูรู้จังได๋ฮูปานใด ฟัง สีดำ อินโดนีเซียจะเป็นคน เตะบอล เคลียร์นะครับ
โอ้ วัน วันโอ้
ไป เอาพร้อมเริ่มมาเนี่ย นะจับลูกแรกเคลียร์กลางสนามยิงเลยครับหมายเลข82จากอินโดนีเซีย ผู้ซื้อยังนะอินโดนีเซีย นี่
เวลาอยู่ไหนล่ะ
เพื่อเราจับไปแล้ว นะครับนี่เป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียน ของอยู่ไต้หวันนะครับเป็นสนามกีฬากลาง ในเขตซินหญิงนะครับไทจง แต่ก็ที่เป็นสนาม การจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆที่มาอยู่นี่ครับไปเบิ่งบอลต่อ ฟังอินโดนีเซียได้ เตะนะครับ เปิดไม้เบอร์19นะครับบ่ได้ เอาไปแล้วบนน่ะ โอ้ย เป็นฝั่งอินโดนีเซีย เอ๊ะตะเกียบหน้าประตู บอลออกบอลออก เอายังสูสีสูสีอยู่ ได้โอ้ ไปไปนะไป ไปเลยไปเลย โอ้ โอ้ฟาวฟาวฟาว ส่งมาเพียบขวาเพียบขวาว่างขวาว่าง ไปเบอร์27อินโดนีเซียไปแล้วครับอินโดนีเซียให้เบอร์55เอายิง โอ้ยออกข้างไป เกือบนะครับ เบอร์82จากอินโดนีเซียเกือบ เป็นประตู
มาเลย
อินโดก็ไป
จังหวะ50-50ครับ
เอาจังหวะ
50-50หัวหน้า50-50
เอาบัดเนี่ย
เกิดอะไรเยอะ
เอา
เมาไหมนะ
ยังเสมอ 0-0 คือเก่าอยู่ มุมบ่
ไปขางแล้วไม่เป็น Salah komunikasi. Kalau di situ apa san? Yo yo yo.
ทีมอินโดนีเซียเตะมาเอาเฮ้ยนะครับเกือบเขา หมดเวลาครึ่งแรกนะครับ ทีมบุญพลาเขาสีแดงขาว เสมอไป 0-0
โอ้ยไม่หนึ่ง
เสมอ 0-0 เสมอ 0-0 นะครับเดี๋ยวเบิ้ง ทีมบุญพลาเขาพักจะเข้าก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่งไม่อยู่หลัง
เอาบุญพลาเป็นในบุญพลาสัมผัสโอ้ยอันนี้
ไม่ได้วอร์มเนาะ
ชุดแดงขาว นี่ละทีมเขา นะครับสู่ต่อไปต่อลูกหนึ่งตี
เฮ้ยเอาเสือกัน
ต่ออินโดลูกหนึ่งตี
โอ้ยไปตัวเขาไม่เขาเหรอตัว
อ๋อเอาเดี๋ยวเราครึ่งหลังอีก15 นาทีสุดท้าย
เสมอเสมอ
นะครับเดี๋ยวอีก15 นาทีสุดท้ายเขาดี
เขาตาย
วางของเขาตีสามารถเก็บ3 แต้มได้ว่ามือเนี่ย
ได้ตัว เป่าไม่ได้ครับเป่าเป่าเด้อ
ทางท้ายทีมฟังนี่ก็ได้ อันนี้อ๋อนี่ฟังกันเขาประตูเขาเนี่ย นี่ประตูเขาครับผม สีเหลืองนี่จาก
จานจาน เจ๊ เอาเลย